ดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมีนนะครับก็คือดาวพฤหัสการที่ดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีเมษติดตำแหน่งเป็นราชาโชคตรงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมีนเองนะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ดีอยู่เพราะถือว่าดาวพฤหัสเองก็ยังได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชคหรือให้คุณแก่ชะตาของคุณอยู่นั่นเอง ยิ่งดาวพฤหัสนะครับโคจรอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ก็เท่ากับว่าชาวราศีมีนเองก็ยังเป็นลักษณะของการที่จะขับเคลื่อนและก็หาความสำเร็จให้กับตัวคุณในเรื่องราวของการหาทรัพย์หารายได้หรือหาแหล่งเงินให้คุณได้มากอยู่เช่นเดียวกัน ทำให้ชาวราศีมีนเองมีจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณในภาพรวมนั่นเอง ฉะนั้นนะครับองค์ประกอบของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณอยู่ในจุดที่ดีแบบนี้มันก็ยังเป็นลักษณะของการขับเคลื่อนชีวิตได้ดีอยู่ยิ่งเจอกับดาวอังคารเข้ามาเพ่งเล็งลัคนาคุณนะครับก็ถือว่าดาวอังคารเป็นดาวของความขยันฉะนั้นการที่ดาวอังคารเป็นดาวของความขยันเล็งกันกับตัวของคุณแบบนี้ก็จะสื่อว่าชาวราศีมีนเองจะมีแรงขับเคลื่อนชีวิตดีหรือมีเรื่องราวของแรงกายแรงไฟในการที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จหรือนะครับถ้าเกิดใครเจ็บป่วยอยู่ก่อนหน้านี้หรือมีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ก่อนหน้านี้เมื่อดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวแข็งแรงตรงนี้มาเพ่งเล็งตัวของคุณคุณก็จะรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นหรือหายวันหายคืนหายเจ็บหายป่วยและก็อาการดีขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าภาพรวมองค์ประกอบในดาวประจำตัวของคุณดีเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนกันยายนนี้ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีมีนกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีมีนก็คือดาวพฤหัส การที่ดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวทางด้านการงานและก็ดาวประจำตัวของชาวราศีมีนโดยพื้นฐานอยู่แล้วนะครับโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคก็ถือว่าการงานของคุณยังขับเคลื่อนได้ดีอยู่ แต่เนื่องจากว่านะครับในช่วงเวลานี้นะครับมีดาวสองดวงที่โคจรไปอยู่ในเรือนอริ ไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์และก็ดาวพุธที่อยู่ในเรือนอริตรงนี้มันก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณเองอาจจะต้องเจอกับสภาวะของการอึดอัดกดดันแก้ปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือธุรกิจเกิดขึ้นได้อยู่ เพราะเนื่องจากว่าอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรกันเลยทีเดียวเรียกว่าอุปสรรคด้านอริค่อนข้างที่จะถาโถมคุณในเรื่องราวของการกดดัน ส่งผลทำให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดอาจจะมีเรื่องราวของการอึดอัดเกี่ยวกับสถานการณ์ในเรื่องราวของการกดดันในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆในการแก้ปัญหาด้านการงานเกิดขึ้นนั่นเอง ต้องอดทนเฝ้ารอหน่อยนะครับเราให้ดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่สิบแปดกันยายนในเวลาตีสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีอาทิตย์จะย้ายออกมาจากเรือนของสิงห์หลุดจากความเป็นเกษตรก็คือคู่แข่งที่เป็นตัวฉกาจหรือปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่แต่พอหลุดมาแล้วนะครับก็ถือว่าดีขึ้นโล่งขึ้นสบายใจขึ้นพออาทิตย์พอไปอยู่ในเรือนของราศีกันนะครับก็ถือว่าจะ drop ลงไป พลังงานด้านอิทธิพลด้านอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะเบาขึ้นนั่นเอง นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่กับในเรือนสิงห์อาทิตย์ไม่เพียงแค่ว่าเป็นอรินะครับเกษตรเท่านั้นแต่ยังเพ่งเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวโทษทุกข์ขณะที่ดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นธาตุไฟเหมือนกันเวลาเล็งกันก็ระมัดระวังในเรื่องราวของการขัดแย้งแตกหักได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพอหลุดไปในวันที่สิบแปดชีวิตของชาวราศีมีนก็จึงจะเริ่มคลี่คลายขึ้นกับแรงกดดัน ความรู้สึกต่างๆก็จะเริ่มเบาขึ้นนั่นเองซึ่งอย่างน้อยๆนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวอังคารมาจากภพสุภาด้วยอังคารเพ่งเล็งกันกับดาวราศีมีนตรงนี้นะครับถือว่าอิทธิพลของดาวอังคารมาจากความสำเร็จ การงานของคุณถึงแม้จะมีอุปสรรคอยู่แต่ความสำเร็จหรือรูปแบบของการเติบโตก็จะมีเข้ามาเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็ถือว่านะครับก็ยังมีจุดของการที่เรียกว่าการงานไม่ได้เพียงแค่ว่าเจอกับความกดดันหรือเรื่องราวของปัญหาเท่านั้นแต่คุณก็ยังมีเรื่องราวของการคืบหน้าหรือความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณได้อยู่เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีมีนก็คือดาวอังคาร การที่ดาวอังคารของคุณนะครับโคจรเล็งกันกับตัวของคุณแบบนี้เรียกได้ว่าการเงินของคุณมีสะพัดเลยทีเดียวครับเกี่ยวกับความสำเร็จการเงินนะครับเล็งตัวเขาเรียกว่าการเงินของคุณนะครับจะหามาได้ง่ายหามาได้คล่อง เพราะอังคารเองณจุดตรงนี้ติดตำแหน่งเป็นมหาจักรมหาจักรก็คืออาจจะต้องเหนื่อยหน่อยต่อสู้หน่อยดิ้นรนหน่อยเพราะฉะนั้นการเงินของคุณอาจจะเป็นลักษณะที่เข้ามาเยอะก็จริงแต่มันก็มาจากในเรื่องราวของการแก้ปัญหาก่อนหรือต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคก่อนนั่นเอง แต่ก็สำเร็จอยู่แล้วครับเพราะว่าอังคารอย่างน้อยๆก็ติดตำแหน่งมหาจักร หรืออังคารอย่างน้อยๆก็เพ่งเล็งอยู่ในตำแหน่งที่ดีอย่างปัตตนินั่นเอง ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครนะครับต้องการคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่จะเป็นลักษณะของหุ้นส่วนหรือการเงินที่จะลงตัวเกี่ยวกับเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆคุณก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งเดือนเช่นเดียวกัน เพราะถือว่าการเงินของคุณอยู่ในจุดของหุ้นส่วนคู่สัญญาและก็คู่เงื่อนไขนั่นเองหรือแม้แต่ใครบางคนนะครับที่จะต้องการทำธุรกิจกับคู่ครองก็จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงนับได้ว่าการเงินของคุณในเดือนนี้ก็เป็นจุดของการขับเคลื่อนด้านการเงินในทิศทางที่ดีอยู่ แต่พอหลังจากวันที่สิบแปดนะครับกันยายนเมื่อดาวอาทิตย์ยกเข้ามานะครับอยู่เคียงข้างกับดาวการเงินรายจ่ายอาจจะเยอะนิดนึงเพราะว่าดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนอริ อริก็คือเรื่องราวของค่าใช้จ่ายหรือรายจ่ายหรือหนี้สินเพราะฉะนั้นภาระหนี้สินที่มาอยู่กับด้านการเงินตรงนี้มันก็อาจจะกระทบให้การเงินของคุณมีจุดรั่วจุดไหลจุดการใช้หนี้ใช้สินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังดีกว่าตอนที่อาทิตย์อยู่ในเรือนของสิงห์เป็นเกษตรแหละครับเพราะว่าช่วงนั้นกดดันกว่าแน่นอนโดยเฉพาะในเรื่องการงานที่มีความกดดันมีเรื่องราวของการเหนื่อยเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นก็ถือว่านะครับเรื่องการเงินของคุณอาจจะมีจุดของการอึดอัดหน่อยรายจ่ายเยอะนิดนึงหลังจากในช่วงของสิบแปดเป็นต้นไป แต่ภาพรวมก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่แหละครับ ยังอยู่ในทิศทางที่เรียกว่าค่อนข้างลงตัวกันเลยทีเดียวเพราะเมื่อย้อนกลับมาดูในภพเรือนของการเงินแล้วล่ะก็คุณก็ยังมีดาวพฤหัสซึ่งมาจากราชาโชคอยู่ในเรือนการเงินของคุณ นะครับถึงแม้จะเจอราหูค้นทรัพย์อย่างราหูก็จริง แต่ว่าอิทธิพลของพฤหัสยังเป็นราชาโชคอยู่ราหูค้นทรัพย์ก็จริงมีเงินเก็บมาเท่าไหร่ก็จะต้องมีจุดรั่วก็จริงแต่เขาก็ยังเป็นเทวีโชคก็คือหาเงินให้คุณได้เยอะเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินยังไงก็ได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าพฤหัสก็ถือว่ายังอยู่ในจุดที่เป็นอยู่ในเรือนเงินเป็นตำแหน่งราชาโชคนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีมีนก็คือดาวพุธนั่นเองฉะนั้นการที่ดาวพุธของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของอริในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบแปดถือว่าช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่จะมีความอึดอัดใจเกี่ยวกับคู่ครองเกิดขึ้นมีความกดดันเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณ เพราะเนื่องจากว่าดาวคู่นะครับไม่เพียงแค่อยู่ในเรือนของธาตุไฟเท่านั้นพุธถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำอยู่ในเรือนของสิงห์ธาตุไฟเจอกับดาวอาทิตย์นะครับซึ่งถือว่านะครับเป็นเกษตราธิบดีอาทิตย์นะครับหล่อหลอมทำให้ธาตุในเรื่องราวของความรักของคุณเจอกับแรงกดดันอึดอัด ทำให้นะครับอิทธิพลในภพเรือนก็เช่นเดียวกันอยู่ในภพอริอริคือการขัดแย้งอริคืออุปสรรคและก็ปัญหาสิ่งที่สำคัญที่สุดยังเล็งกันกับดาวเสาร์นะครับก็ถือว่าเป็นดาวโทษทุกข์อีก ความรักก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดมากๆนะครับเกี่ยวกับการกดดันเกี่ยวกับความไม่ได้ดั่งใจหรือความรักมีจุดของการเหนื่อยยากหรือบางคู่อาจจะถึงขั้นที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นทะเลาะกันหนักหน่วงกันเลยทีเดียวซึ่งอิทธิพลการกดดันหรืออิทธิพลที่แย่ๆตรงนี้จะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่ยี่สิบแปดกันยายนในเวลา ห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีในช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบแปดดาวพุธจะยกออกหนีออกมาจากเรือนสิงห์เข้าไปสู่นะครับในเรือนของราศีกัน ทำให้นะครับอิทธิพลของดาวพุธหลุดพ้นจากการเพ่งเล็งของดาวเสาร์หลุดพ้นการอยู่ในเรือนของราศีสิงห์หลุดพ้นจากภพเรือนของอริ ทำให้ในเรื่องความรักดีขึ้นนะครับเพราะว่าดาวพุธณตำแหน่งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีหรือตำแหน่งที่มั่นคงเลยทีเดียวและก็รวมถึงตำแหน่งมหาอุดหรือตำแหน่งที่เรียกว่ายิ่งใหญ่เลยทีเดียว ส่งผลทำให้ความรักอยู่ๆก็จะมีเหตุหรือปัจจัยทำให้ความรักกลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่ง มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากวันที่ยี่สิบแปดนั่นเอง เพราะฉะนั้นความรักของชาวราศีมีนนะครับก็อาจจะต้องอดทนหน่อยคุณอาจจะต้องเจอปัญหาต่างๆเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น ในตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยา แต่พอหลังจากวันที่ยี่สิบแปดกันยาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆก็จะบวกขึ้น ทำให้ความรักนะครับกลับมาชื่นมื่นได้อีกครั้งก็อดทนหน่อย ช่วงเวลาจังหวะที่เรียกว่าดาวพุธเจอดาวเสาร์เพ่งเล็ง ช่วงจังหวะที่ว่าดาวพุธอยู่ในภพเรือนอรินะครับมันอาจจะมีแรงกดดันอยู่เยอะแต่อย่างน้อยๆดาวพุธณเรือนตำแหน่งนี้ก็ยังติดตำแหน่งราชาโชคมหาจักรและก็อุจจาวิราช เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีทิศทางในการที่เอาตัวรอดได้อยู่ มีจุดที่ดีๆมีจุดตำแหน่งที่บวกอยู่นั่นเอง ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการโดนเบียดเบียนอยู่ไม่ว่าจะอยู่ในภพเรือนที่เสียอย่างอริไม่ว่าจะเจอกับดาวอาทิตย์นะครับที่เข้ามาเบียดเบียนไม่ว่าจะเจอกับดาวเสาร์ที่เข้ามาเพ่งเล็ง มันก็ยังมีจุดของการที่เรียกว่าตำแหน่งที่ดีมันก็เอาตัวรอดไปได้อยู่นั่นเอง ฉะนั้นคุณก็ต้องผ่านให้ได้นะครับเพราะว่าพอหลังจากวันที่ยี่สิบแปดทุกอย่างเหตุการณ์ความรักก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนกันยายนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีมีนนั้นถือว่าเป็นจุดที่อาจจะดูอึดอัดนิดนึงนะครับเกี่ยวกับในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือรวมถึงในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับที่ค่อนข้างที่จะถาโถมให้คุณรู้สึกถึงการแก้ปัญหาหรือภาระต่างๆที่เข้ามาเยอะแยะมากมายให้คุณรู้สึกว่าต้องกดดันเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นก็ต้องอดทนหน่อยในเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เป็นเดือนของคุณสักเท่าไหร่นะครับแต่โดยภาพรวมเหมือนที่บอกไปแหละครับอย่างน้อยๆนะครับมันก็มีจุดของการที่เรียกว่าอุปสรรคเข้ามาเยอะก็จริงแต่คุณก็ผ่านไปได้อยู่ ฉะนั้นมันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่เรียกว่าคุณจะต้องเจอกับแรงกดดันแรงหนักหนาสาหัสจนทำให้คุณไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้แล้วนั่นเองอย่างน้อยๆมันก็มีทางรอดและก็ทางออกอยู่เพราะดาวประจำตัวของคุณอย่างดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในจุดที่ดีคือราชาโชคอยู่ เพราะฉะนั้นดาวใหญ่แบบนี้อยู่อยู่ในจุดที่ให้คุณแก่ชะตาอยู่นั่นเองยังไงก็ยังสามารถขับเคลื่อนชีวิตให้เอาตัวรอดเกิดขึ้นได้นั่นเองครับสำหรับชาวราศีมีนในเดือนกันยายนนี้ก็เหนื่อยหน่อยในเดือนกันยาแล้วมาลุ้นกันใหม่แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ